เรื่องตาเนี่ยแต่
ตาใช่ไหม
เออ
เออ มีแต่คนทักเรื่องตาก็คือ คือเมื่อเช้าเนี่ยไปหาหมอมาแล้ว คือหมอเขาให้ผ่า แต่ว่าผ่ามันจะเป็นแผลเป็นอะไรเงี้ย มันก็แต่งหน้าไม่ได้ ก็เลยต้องรอเวลาที่แบบว่า เออหยุดงานแล้วก็ไปผ่าพักสักวันสองวันอะไรเงี้ย ซึ่งไม่มีไม่มีเวลาว่างไปเลยอะไรเงี้ย
บอกว่ามันเป็นมันเป็นอาการ
มันผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะ มันเป็นอาการอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เกิดจากพักผ่อนน้อย มันมาตอนที่ผมเป็นเป็นไข้หวัด
อันนี้เข้าโรงพยาบาลครั้งที่แล้ว
ไข้หวัดครั้งที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วมามาเป็นแพ็กเกจ แต่แพ็กเกจนี้อยู่ยาวหน่อย
เออแพ็กเกจคู่
ใช่แพ็กเกจแพ็กเกจนี้
แพ็กเกจคู่
ไม่ใช่เสริมเสริม
เออแพ็กเกจเสริม
แพ็กเกจเสริม
ขึ้นมา
อันนี้เป็นรายปีด้วย ไม่ใช่รายเดือนนะรายเดือนหายไปแล้วอะไรเงี้ยเป็นรายปีก็เลย
อ่า อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวไม่ต้องห่วงคือเดี๋ยวจะไปไปจัดการบริเวณหน้าให้ให้
แล้วไม่งั้นถามเลยว่าทำไมก็ต้องผ่ามันเพื่ออะไร
ก็เพื่อให้มันหายไงพี่
เขาไม่เข้าใจหมายถึงว่า
แล้วคือมันเป็นเพราะอะไรอ่ะมันเป็นเพราะอะไรเป็นภูมิแพ้หรือว่าภูมิ
เออถ้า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 ไม่ผ่าแล้วมันถ้าไม่ผ่าแล้วมันจะยัง
คือตอนนี้
มันจะใช้ชีวิตได้ไหมหรือ
อะไร
ไม่แต่มันไม่ได้เป็นอันตรายอะไรใช่ไหม
พี่เอาฟังนะผมก็อยู่ดีๆเนี่ยผมหลับใช่ไหมตอนนั้นผมเป็นไข้ใช่ไหม
อ่ะ
อ่า
แล้วอยู่ดีๆไอ้เม็ดเนี้ยมันขึ้นมาเฉยเลย
อ่า
แล้วผมก็เอ้ยซวยแล้วก็เลยทำงานไม่ได้ด้วยทำงานไม่ได้เพราะป่วยด้วย
อ่ะ
แล้วก็อันนี้ด้วย เพราะว่าตอนแรกเนี่ย
อ่ะ
เหมือนพี่เคยเห็นนักมวยโดนต่อยไหม
อ่ะอ่ะ
นะผมโดนนักมวยมันโดนต่อยเลยบวมบวมเป่งเลยแล้วทีนี้ก็เออกำลังหาคลินิกอยู่นะครับ
อ่ะอ่ะ
ก็คลินิกก็เข้าได้นะครับผม
จริงๆมันมีผลต่อการมองเห็นเราไหมโฟร์
ใช่
ฮะ
อะไรนะ
มองเห็นต่อการ
พี่โบ
มีผลต่อการมองเห็นเราไหมลูก
ก็เบอร์เบอร์เนี่ยคือแบบคือมองไม่เห็นเลยอ่ะคือ
จริงเหรอ
คือตาซ้ายมองไม่เห็นเลยอ่ะคือแบบ แบบตื่นคือวันแรกเป็นมาคือเหมือน
พี่เบอร์หมอไหมวะ
โปรดใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
เป็นห่วง
ไม่ได้เป็นไรไม่ได้เป็นไร
อ๋อไม่เป็นอะไรก็ไม่ต้องเป็นห่วงขนาดนั้นเดี๋ยว ก็เหมือน ก็เหมือน ก็เหมือนเป็นแผลอะไรเงี้ยเออแล้ว
อ่า
เออ
ก็เดี๋ยวจะไปทำให้มันหาย
มันเจ็บหรือมันมันเคืองมันอะไรไหม
ก็เจ็บมากเลยพี่เจ็บแบบว่าโอ้โห
เหมือนแบบ
ก็เหมือนพี่เคยโดนพี่เคยโดนต่อยไหม
ยับยับ
ไม่เคย
พี่เคยโดนต่อยไหมเอาสักที
เอาสักที โฟร์ทเอาเลย
ลองไหมพี่ลองไหม
ไม่ต้องสาธิตไม่ต้องสาธิตก็คือก็คือมันแค่มีปัญหาการแต่งแต่งหน้าอย่างเดียว
กันไหม โอเคพูดโอเคสรุปนะสรุปนะคือไม่เป็นอะไรก็คือรอที่จะไปทำให้มันหายดี
อ่
เออ
โดยการ
า
โดยการเจาะหรือการเป็นผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยเออทำให้มันหายดีก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะไปทำเพราะว่ายังไม่มีเวลาไปทำอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไปแล้วแต่งหน้าทับเดี๋ยวมันจะติดเชื้อ
นะ เออเป็นลูฟี่ไงฮะโอ้ใครเป็นลูนี่ อ่า
อ่า
ก็เลยหาเวลาอยู่ครับ
รอเวลา
อ่า
ใช่ไม่ต้องห่วงนะครับผม อันนี้ก็เป็นแบบเท่ๆไปก่อน เออใช่หน้าสดก็จะเห็นเป็นแบบว่าแดงๆเต่งๆนิดนึงก็เท่ๆเหมือนกันแบบว่า
อ่า
feel เออก็ชอบดีนะครับ
เออ
มันเป็นเป็นสิ่งที่อ่าเป็นช่วงหนึ่งที่ที่เคยแบบว่าเอ้ยเหมือนเอ้ยโฟร์ทไปทำอะไรมาโดนต่อยเหรออะไรเงี้ย
แบดดีแบดดี
อ๋อโทษ
อ๋อไม่ใช่แค่เป็นแบบว่าแผลนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่าก็เท่ๆไป
ใช่ก็เท่ดี
อ๋อเท่เหรอ
ประสบการณ์
เป็นประสบการณ์ชีวิต แต่ว่าหายแน่นอน
อ่า
มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดชีวิตครับใช่
อ่าแค่รอเวลาไปรักษาเท่านั้น
อ่ารอแป๊บหนึ่ง
อ่า
ใช่เป็นแพ็กเกจที่ที่มันเสริมมา
รอแป๊บนึง